สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผมวันนี้มาสวนครับท่านผู้ชมนะครับ มาดู หญ้าเขียวๆนะครับตอนนี้ หญ้าเริ่มที่จะ งอกแล้วครับหญ้าเริ่มงอกเริ่มเขียวแล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่าได้ฝนครับ ที่เมืองน่านบ้านผมเนี่ยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ ฝนนะครับฝนพายุนี่แหละครับ พายุเข้ามา 2-3 วันแล้วนะครับ ก็ทำให้หญ้าชุ่มฉ่ำนะครับเขียวแล้วครับ เป็นหญ้าลูซี่ครับท่านผู้ชมนะครับเป็นหญ้าลูซี่ หญ้าลูซี่ในข้อดีของหญ้าลูซี่ก็คือว่ามันตายยากครับท่านผู้ชมขนาดแล้งๆนะครับ แล้งๆแบบนี้นะครับ พอมันได้ฝนขึ้นมาเนี่ยมันก็เริ่มเขียวแล้วครับท่านผู้ชม เป็นหญ้าที่ทนแล้งนะครับทนการเหยียบย่ำได้ดีพอสมควร <laughs> ใช้คำว่าพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมหว่านหญ้าที่เนี่ยประมาณ4ไร่ครับท่านผู้ชมแล้วก็วัวของผมเหลือ2ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวัวนะครับ ปีนี้คงพอแล้วล่ะครับสำหรับผมนะครับคงไม่นำเข้าเพิ่มอีกแล้วนะครับน่าจะเลี้ยง2ตัวนะครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะคลอดลูกนะครับกำหนดคลอดวันที่6 เมษายนนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนมมันลงแล้วครับท่านผู้ชมครับ แต่ พูดถึงหญ้านะครับ หญ้าลูซี่นี่เป็นหญ้าที่ ทนต่อการเหยียบย่ำได้ดีพอสมควรนะครับทนแล้งครับท่านผู้ชมนะครับผมหว่านมา2ปีแล้วนะครับ2ปีพอหน้าแล้งนะครับมันไม่มีน้ำมันก็จะแห้งเหี่ยวเฉาไปเป็นธรรมดานะครับเหมือนกับหญ้าโดยทั่วไปนั่นแหละครับ แต่ว่าพอมันได้ฝนก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละครับ นะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ2ตัวนี่ เพียงพอนะครับเหลือเฟือผมมองว่าน่าจะเหลือนะครับดูสิครับ เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วครับ เริ่มเขียวแล้วนะครับ ก็เป็นหญ้าลูซี่นะครับฝั่งโน้นนะครับที่เขียวๆอยู่ฝั่งโน้นนะครับเป็นหญ้า กินนีสีม่วงนะครับกินนีสีม่วงก็น่าปลูกครับท่านผู้ชม กินนีสีม่วงก็น่าปลูกครับ เป็นหญ้าที่ ทนแล้งนะครับหญ้าสองประเภทนี้เป็นหญ้าที่ทนแล้งจริงๆนะครับ ดูกินนีสีม่วงนะครับ หญ้าลูซี่นี่เหมาะสำหรับวัวแบบว่า กินแบบ ยังไม่แก่ครับกินแบบอ่อนๆนะครับ 20-30 วันอย่างเงี้ยนะครับตัด ทีนึงตัดครั้งหนึ่งนะครับ หญ้ากินนีสีม่วงครับท่านผู้ชมนะครับแปลงนี้โซนนี้นะครับเป็นกินนีสีม่วง ก็น่าจะเพียงพอนะครับ ปีนี้ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ วัวใกล้คลอดปีนี้ วันที่6นะครับ6เดือนนี้นะครับ6 เมษายนเนี่ยน่าจะบวกลบ10 วัน นะครับ ปู่ก็ เลี้ยง2ตัวนะครับ ปู่ก็เก็บไว้2ตัวก่อนนะครับ ครับ นมเริ่มลงแล้วครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับเดี๋ยวพาไปดู นมลงละ บรรยากาศสวนก็จะประมาณนี้แหละครับ เหลือ2ตัวนะครับ ตัวนี้นมลงแล้ว ตัวโน้นก็ยังไม่ได้ผสม <laughs> นมลงแล้วนะครับ จิ๋มเริ่มย้วยนมลงนะครับ ก็น่าจะ อาจจะตามกำหนดนะครับ น่าจะตามกำหนดนี่เหลือ อีก 4-5 วันนะครับ แต่ว่าหัวนมก็ยังไม่ตึงยังไม่เต่งตึงนะครับ หัวนมยังไม่เต่งตึงแต่นมลงอะไรลงหมดแล้วนะครับ บวกลบ10 วันนะครับตามกำหนด ตามทฤษฎีนะครับตามทฤษฎีเขาบอกว่า ให้บวกลบไปอีก10 วัน ไม่ก่อนก็หลังกำหนดนะครับนมดีนะครับวัวตัวนี้ นมดี ปู่บอกว่า น่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับปู่ท่านก็มานอนเฝ้า ท่านมีประสบการณ์ในการทำคลอดวัวมา 4-5 ตัวแล้วนะครับท่านบอกว่า นมแบบนี้น่าจะยังนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูนะครับ เห็นไหมครับ มันต้องตึงกว่านี้นะครับไอ้นี่ยังมี เขาเรียกว่า มีรอย ดูดรอยอะไรอยู่นะครับมันเป็นรอยแบบยังเหี่ยวๆนะครับมันต้องตึงๆ เกลี้ยงๆนะครับนม ถ้าเกลี้ยงแล้วตึงเมื่อไหร่ก็ นับเวลาไปอีกไม่เกิน24 ชั่วโมงนะครับ คุณปู่ก็เลี้ยง2ตัวนะครับเลี้ยง2ตัวแบบนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวครับท่านผู้ชมครับ ที่เลือกเลี้ยง2ตัวก็เพราะว่ามันเหมือนกันนะครับ คล้ายกัน2ตัวเนี่ยนะครับ อยู่โน่นนะครับตัวโน้น ก็ยังไม่ได้ผสมครับ ตัวนี้นะครับ ลักษณะ รูปร่างหน้าตานะครับ คล้ายกันนะครับ หน้าตาคล้ายกัน วัวตัวนี้เป็นวัวเฟรมค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะครับ ดูหางครับท่านผู้ชมดูหาง ผมในเวลาผมเลือกวัว เก็บวัวเนี่ยผมจะดูหางไว้ก่อนนะครับ หางต้องใหญ่ แข้งขาใหญ่นะครับ เนื้อหนังนะครับ ลึก ดูนะครับ กินหญ้า วัวตัวนี้นะครับ ให้ลูกมาแล้ว2ตัวครับ นะครับ ให้ลูกมาแล้ว2ตัว เช่นเดียวกันนะครับ ตัวโน้นก็เคยให้ลูกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ ให้ลูกตัวที่2นะครับ ให้ลูกตัวที่2นะครับ เหลือ2ตัวครับท่านผู้ชมครับ แหม หญ้ามีให้กิน ช่วงหน้าฝนนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับ แนะนำในการหว่านในการปลูกหญ้ากินีสีม่วง แล้วก็หญ้า ลูซี่ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ เจอท่านผู้ชมมานาน ก็นำบรรยากาศนำวัวในคอกในสวนมาฝากท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้อาจารย์หนานต่อยพบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม